ที่รักจ๋า
ครับ
ขับรถไหวไหมคะคืนนี้
ธรรมดา
ธรรมดา อบตร้อยแล้วมาให้เมียเก็บของเลยพี่น้องค่ะเขาจะเก็บเอง
เก็บเก็บบ่เป็น เก็บมั่ว
เจ้าก็เรียกว่าให้ข่อยคักหลายเท้า
ถ้าให้เจ้าเก็บเนี่ยกลับบ้านฮอดบ้าน หาบ่เฮ็ดหยัง
พูดนะ คักคักพี่น้องค่ะ เราสิบ่ค่อยให้ข่อยเก็บของมีแต่เราสิเก็บผู้เดียว ที่รัก
ไป
แต่งตัวหล่อจะไปไหนเลยคะ
เดินทางกลับบ้าน
เดินเดินทางกลับบ้าน
บ่ได้ไปไส
คุณหอมจังเลยนะคะเดินออกมาหอมมากเลยค่ะ นะคะ <laughs> เอ้ยเนาะโกนหนวดสองมือเขาก็ขึ้นอีกแล้วพี่น้องค่ะ